นครวัดแหล่งท่องเที่ยวมรดกโลกของกัมพูชาเงียบเหงาจนแทบร้าง ทั้งที่เป็นช่วง High Season กัมพูชาโอดครวญว่านี่เป็นผลกระทบจากสถานการณ์สู้รบชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชา ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาเพียงขับรถ 2 ชั่วโมงคือนครวัด แหล่งท่องเที่ยวมรดกโลกในจังหวัดเสียมราบของกัมพูชา มันควรจะคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่มาวันนี้บางช่วงมันก็เหมือนวัดร้างไปเสียแล้ว นั่นเป็นเพราะนับแต่เหตุปะทะระลอกใหม่เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม นักท่องเที่ยวยกเลิกแผนท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก กรุ๊ปทัวร์ต่างๆโดนเทเกือบหมด จนกระทบกับธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่ ยกตัวอย่างบริษัทนำเที่ยวของบุญรัตนา ไกด์ทัวร์เขาบอกกับสำนักข่าว AFP ว่าเดือนธันวาคมเดือนเดียวมีการยกเลิกทัวร์ไปแล้วเกือบ 10 กรุ๊ป ทำรายได้เขาลดลงไป 80% เหลือแค่ 4,500 บาทในเดือนนี้ และเขาก็อยากบอกนักท่องเที่ยวต่างชาติว่า ชายแดนติดกับไทยอาจดูอันตราย แต่ที่เสียมราบนั้นยังปลอดภัยดี ไม่เพียงแต่เหล่าไกด์ทัวร์ แม้กระทั่งคนขับรถตุ๊กๆ รับส่งนักท่องเที่ยวในนครวัด รายได้ก็หายไปครึ่งหนึ่ง การท่องเที่ยวถือเป็นอุตสาหกรรมสำคัญของกัมพูชาเช่นเดียวกับไทย โดยคิดเป็น 10% ของ GDP กัมพูชาทั้งหมด แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวเข้ามาสูงถึง 6.7 ล้านคน แต่พอเกิดการปะทะระลอกแรกเมื่อกลางปี ตั๋วเข้านครวัดขายได้น้อยลง 17% และตอนนี้ก็ขายได้น้อยลงไปอีก ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวในนครวัดดูจะเงียบเหงาไปถนัดตา นั่นเพราะไม่เพียงการยกเลิกกรุ๊ปทัวร์เท่านั้น แต่บริการพานักท่องเที่ยวด้วยรถตู้จากโรงแรมในกรุงเทพมาเที่ยวที่นครวัดก็หายไปด้วย จากมาตรการควบคุมด่านชายแดน นักวิชาการมองว่าความกลัวกำลังกระทบกับการท่องเที่ยวกัมพูชาอย่างหนัก เพราะสื่อรายงานถึงการสู้รบอย่างต่อเนื่อง และยังมีภาพยนตร์จีนที่ฉายถึงความน่ากลัวของแก๊งสแกมเมอร์ด้วย ดังนั้นสำหรับธุรกิจท่องเที่ยวในนครวัด พวกเขาหวังว่าเมื่อการสู้รบสงบลงเร็วเท่าไหร่ นักท่องเที่ยวก็จะกลับมาเร็วเท่านั้น